안녕하세요 สวัสดีค่ะ เข็มกลับมาอีกแล้ว วันนี้เราจะมานำเสนอบทสนทนาเกี่ยวกับการไปช้อปปิ้งคำแรกที่เราจะต้องรู้ไว้ก่อนที่จะไปเดินตลาดนะคะ สมมติว่าเราต้องการถามคุณป้าว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่คะ ให้ถามว่า 얼마예요 얼마예요 ลีอึนลิ้นขึ้นไปแตะกับเพดานข้างบน 얼마예요 얼마예요 ถ้าบอกมาราคา 50,000 วอนแพงมาก แล้วก็บอกคุณป้าว่า 깎아주세요 깎아주세요 ลดหน่อยนะคะ ลองใส่ได้ไหมคะ 입어봐도 돼요 입어봐도 돼요 입어봐도 돼요 ลองใส่ได้ไหมคะ ถ้าเห็นเสื้อผ้าที่อยู่ไกลๆ และชี้ไปเลยก็บอกว่า저것 좀 보여주세요ขอดูอันนั้นหน่อยค่ะ อันนั้นน่ะอันโน้นน่ะ저것 좀 보여주세요 저것 좀 보여주세요ขอดูอันโน้นหน่อยค่ะ ของแพงมีประกันของแบรนด์เนมอย่างนี้ต้องการถามว่า เฮ้ยมีระยะประกันหรือเปล่า มีระยะประกันไหมคะ 제품의 보증기간은 얼마예요? 제품의 보증기간은 얼마예요? 제품의 보증기간은 얼마예요? สมมติว่าเห็นป้ายเซลล์อยู่ แล้วก็เห็นเสื้ออยากได้ แต่พอถามราคาแล้วราคาแพงมาก แล้วก็ถามว่าอันนี้ราคาเซลล์แล้วใช่ไหมคะ 이 가격이 할인 가격이에요? 이 가격이 할인 가격이에요? อันนี้คือราคาลดแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาแพง 비싸요 비싸요 ถ้าถูกล่ะ 싸요 싸요 ถ้าเราลองแล้วรู้สึกว่า ขอไซส์เล็กกว่านี้หน่อย ต้องบอกว่า 더 작은 걸로 바꾸고 싶어요 ยาวนิดนึง ยาวนิดนึง 더 작은 걸로 바꾸고 싶어요 더 작은 걸로 바꾸고 싶어요 หรืออยากได้ใหญ่กว่านี้ค่ะ อันนี้มันเล็กเกินไปสำหรับหนู 더 큰 걸로 바꾸고 싶어요 더 큰 걸로 바꾸고 싶어요 ขอเปลี่ยนได้ไหม หรือว่าเปลี่ยนสินค้าได้ไหม ต้องถามว่า 환불해 주시겠어요? 환불해 주시겠어요? 환불해 주시겠어요? ระยะเวลาที่สามารถเปลี่ยนสินค้าได้เนี่ยคือเมื่อไหร่คะ 교환 환불 가능 기간은 언제예요? ใช้บัตรเครดิตได้ไหม ให้ถามว่า 신용 카드로 계산해도 돼요? 신용카드로 계산해도 돼요? ตัวเนี้ยไม่เหมาะกับฉันเลย ให้บอกว่า 제 몸에 안 맞아요. 제 몸에 안 맞아요. หรือถ้าบอกว่าเหมาะก็ให้พูดว่า 제 몸에 맞아요. พอดีกับตัวเลย 제 몸에 맞아요. เมื่อเลือกเสื้อผ้าเสร็จแล้วหยิบไปให้ป้าแล้วบอกป้าว่าทั้งหมดเท่าไหร่คะป้า 모두 얼마예요? 모두 얼마예요? บทสนทนาสำหรับการไปช้อปปิ้งของสาวๆ ตอนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ไปช้อปปิ้งกันได้เลยค่ะวันนี้เข็มไปแล้วนะ บ๊ายบาย เฮ้ย